รู้ทิศรู้ทางแล้วเนี่ย วุ่นวายจริง
เอาวิ่งมาทางนี้หน่อยสิครับอย่าวิ่งไปทางนั้นอย่างเดียวดิ อันนี้คนหนึ่งก็ได้หมดเลยผมไม่ค่อยได้เลยได้เกาะกระเป๋า
ไหน
โอ้ย
เดี๋ยววันเดี๋ยววัน
ได้ห้าอย่างเอง
อ่ะใช่นะฮะอยาก
ได้ห้าอย่างเองเนี่ย
ยังไม่หมดง่ายๆนะคะ
ผมขอมากครับ stamina ก็เบิด
ถ้าใครใจก่อนลูก
ขอเกาะ ขอก้นขอปืนก้นขอปืนก้นด้วยขอปืนก้นขอปืนก้นไอ้สัตว์ขอขอปืนก้น
ไม่ต้องกลัวนะลูกแม่ให้อย่างละตั้งห้าสิบ
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวค่ะ
กระเป๋า
ได้ทุกคนแน่นอน
ปลาเก๋า
ให้เดี๋ยว
ปลาเก๋า ปลาเก๋าขอปลาเก๋าบ้าง
อยากให้อ้วกอ่ะ
เดินมาแล้วก็วิ่งหนีไปแบบเท่
ไม่รู้
เราไม่ได้ขอ
มันจะมีไอ้พวกประมาณ แจกของให้ยิงเพื่อแย่งชิงก็ไม่เอา แจกใน safe zone ดีๆให้วิ่งตามก็ไม่เอา
แจกของ
เอาไงไม่เอาไงนะ
ปล่อย ปืนแจกของแจก
ปล่อยแม่งเลย คือแม่งเลยนะคือแม่ง
ไอ้ยะตกใจ
แจกชุดลูฟี่ชุดหนึ่งใครจะเอาบ้าง
รู้สาย
ไอ้ปิดเสียงมาปิดเสียงมาโต้ด้วยเด็ก
รู้สายจ้ะ ชอบอ่ะที่
แต่วิ่งแข่งอ่ะนายวิ่งแข่งนะ
อ่าตาย ไอ้ไอ้พี่ไอ้ไอ้เมนไอ้เมน
ค่ะลูก
ผมถามหน่อยว่าพรีเมียมนี่มันดีกันตายใช่ปะ
ได้
เออเยอะตายห่าเลย โหไม่รู้
เซิร์ฟนี่ไว้ใจคนไม่ได้
จินตนาการ
เกาะยาวๆ
โห ไม่ป่าไม่เติมแม่แล้ว
ขอเกาะบ้างขอเกาะขอเกาะหน่อยขอหน่อย
ความ ไม่รู้นะ
ขอหน่อย ขอหน่อย
ไปเลยนะคะยาวไปยาวไปค่ะ
เอ๊ะ นี่
เนี่ยก็เมื่อยอยู่คนเดียวเนี่ย
แม่แม่ แม่แจกของอยู่เหรอ
ใช่มาเลยค่ะลูกด่วนด่วน safe zone เจ้า safe zone ด้วยนะเจ้า อะไรมึงรู้เฮ้ย
มีของปันเปล่า
โอ้โหคนยี่สิบเจ็ดคนเนี่ยตายแต่แสบดัง
รู้เก็บรู้รออะไรล่ะเก็บรู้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 
ได้เต็มเลยอ่ะ ได้เป็นแถวอ่ะ โคตรเยอะ ตาตากี่กี่ตายวะ
หรอโอ้โหเจ็ดเดินตาม
คนยกนิ้วให้
หยุดค่ะหยุดทุกคนหยุดวิ่งก่อน เก็บแล้วหยุดให้ stamina มันขึ้นมาก่อน